สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องสมจิตบอนสีกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆ มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ทองสยามค่ะ ทองสยาม กระถางนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทองสยาม กระถางนี้อุทยานหลวงค่ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ กระถางนี้ห้าร้อยบาทค่ะ นี่มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรนี่หนึ่งร้อยบาทนะคะ มณีล้อมเพชร สีเลิกงาม สีเลิกงามกระถางนี้แปดสิบบาทนะคะ สีเลิกงาม ฉัตรธินกรค่ะ ฉัตรธินกร ฉัตรธินกรนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ เศรษฐีเงินล้าน เศรษฐีเงินล้านนี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ เศรษฐีเงินล้าน แสงทองคำ แสงทองคำนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แสงทองคำ นี่ศิลาหุ้มทองแผงนะคะ ศิลาหุ้มทองแผง กระถางนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ อัปสรสวรรค์ อัปสรสวรรค์นี้กระถางละแปดสิบบาทนะคะ อัปสรสวรรค์ อุสามณี อุสามณีนี้แปดสิบบาทค่ะ อุสามณี กำปั่นทอง กำปั่นทองนี่หนึ่งร้อยบาทนะคะ กำปั่นทอง นี่ลูกของเทพจุติค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ รักเอ้ย รักเอ้ยนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ทรัพย์รุ่งโรจน์ โทษค่ะ รัตนรุ่งโรจน์ค่ะ รัตนรุ่งโรจน์ หนึ่งร้อยบาทค่ะ กวนอิม กวนอิมนี่ห้าสิบบาทนะคะ กวนอิม ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญนี่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ลูกไม้ใบหอกค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ลูกไม้ใบหอก นพเก้า นพเก้านี่เจ็ดสิบบาทนะคะ นพเก้า สาวนครชัยศรี สาวนครชัยศรีนี่ หนึ่งร้อยบาทค่ะ รัตนสิน รัตนสิน หนึ่งร้อยบาทค่ะ รัตนสิน ศรีบุรีรัมย์ ศรีบุรีรัมย์นี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางนี้มีชายชน ชายชนกับ มณีล้อมเพชรแผงหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ กระถางนี้ เรียกลูกไม้เนาะ แม่ค้าเรียกลูกไม้กันแล้วกันค่ะ ลูกไม้กับชายชน อยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ แปดสิบบาทค่ะ ชายชน ชายชนนี่กระถางละแปดสิบบาทนะคะ ชายชน ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองนี้ก็แปดสิบบาทนะคะ ศิลาหุ้มทอง นาลีบูรพา นาลีบูรพาก็แปดสิบบาทค่ะ น้ำเมืองนนท์ น้ำเมืองนนท์นี่หนึ่งร้อยบาทนะคะ น้ำเมืองนนท์ นางรากสด กระถางละแปดสิบบาทนะคะ นางรากสด จอมทัพ จอมทัพนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ นี่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นรวยล้นฟ้าหรือเปล่านะคะ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นอสงไขยนะคะ อสงไขย กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ อสงไขย หลวงราชเสน่หา กระถางละห้าสิบบาทนะคะ หลวงราชเสน่หา เมืองนครชุม เมืองนครชุมนี้ แปดสิบบาทค่ะ ธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วนี้ก็แปดสิบบาทนะคะ ชายชน ชายชนแปดสิบบาทค่ะ ธิดาสวรรค์ ธิดาสวรรค์นี้ก็แปดสิบบาทค่ะ สตบงกฎค่ะ สตบงกฎ หนึ่งร้อยบาทค่ะ เรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์นี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางนี้จำชื่อไม่ได้ค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เป็นบอนใบกลมนะคะ เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีนี้กระถางละแปดสิบบาทค่ะ เพชรเจ็ดสี เท้าลำไพ เท้าลำไพนี่ก็กระถางละแปดสิบบาทนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ สนใจต้นไหนชื่ออะไร ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม หนึ่ง หก สาม หก เก้า ห้า นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม หนึ่ง หก สาม หก เก้า ห้า เหมือนกันค่ะ ชอบต้นไหนชื่ออะไร อย่าลืมนะคะ จดชื่อไว้ บอกราคาไว้ค่ะ บางทีแม่ค้าก็จำไม่ค่อยได้เนาะ และกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องสมจิตรบอนสีเพื่อเป็นกำลังใจให้ ค่าจัดส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ แบบโอนเหมาเหมาห้าสิบบาทค่ะ แบบปลายทาง เหมาเหมาเจ็ดสิบบาทค่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ